ตรงนี้เรามีความภูมิใจยังไงบ้าง
ครับก็เป็นรางวัลหนึ่งนะครับที่ทางมูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ ได้คัดสรรนะครับอาสาสมัครที่มีจิตสาธารณะนะครับที่คอยช่วยเหลือ ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ป่วยในพื้นที่นะครับก็คัดสรร ทั้งประเทศนะครับแล้วก็ให้เข้าร่วมรับรางวัลนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทางมูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับคัดเลือกนะครับผมในตัวแทนของอาสาสมัครจิตอาสาในจังหวัดกระบี่นะครับเข้าได้รับรางวัล อันทรงเกียรติอันนี้ครับ
ปัจจุบันเราอยู่องค์กรไหนหน่วยไหน
ครับปัจจุบันก็เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์จังหวัดกระบี่นะครับสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนานนะครับ
กิจงานหลักๆที่เรา ทำ
ครับ
แต่ละวันนี้
หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งดูแลบนฝั่งและก็บนเกาะนะครับรับผิดชอบของเกาะศรีวายานะครับรวมถึงการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะครับรวมถึงผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับเราการนำส่งเข้าพบแพทย์และก็ดูแลอย่างต่อเนื่อง
เราทำมาเป็นเวลากี่ปี
ระยะเวลาในการทำงานนะครับ18 ปีนะครับ18 ปีตั้งแต่เริ่มเกี่ยวกับ อาสาสมัครในด้านจิตสาธารณะครับ
เรามีกลุ่มเครือข่ายหรือสมาชิกกี่คน
ครับเครือข่ายที่มีอยู่เนี่ยประมาณ 42 คนนะครับซึ่งเป็นอาสาสมัครนะครับบางส่วนก็มีงานประจำอยู่นะครับบางส่วนก็เป็นน้องๆเยาวชนนะครับนักศึกษาในพื้นที่อำเภอเหนือคลองนะครับที่รวมกลุ่มกันที่จะช่วยเหลือนะครับคนที่ด้อยโอกาสหรือคนที่ ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆ
รู้สึกมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกยินดีนะครับยินดีมากเพราะว่าเป็นรางวัล แห่งเกียรติยศนะครับสมชื่อนะครับเพราะเราจะ ได้รับก็เราจะต้องส่งผลงานนะครับในการที่จะให้กรมการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยคัดเลือกนะครับจากผลงานที่เราได้ช่วยเหลือนะครับมาต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จนะครับเกิดผลประจักษ์กับสาธารณะที่ได้มองเห็นว่าเราได้ทำงานและก็ได้ช่วยเหลือในพื้นที่จริงๆ
อยากบอกอะไรกับเพื่อนเพื่อนกู้ชีพทั่วไป
ครับก็
จิตอาสา
นะครับในส่วนนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สร้างแรงผลักดันนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับและก็จิตอาสานะครับให้ ช่วยกันนะครับช่วยเหลือในพื้นที่นะครับช่วยเหลือมีจิตสาธารณะนะครับในการที่จะเข้าให้การช่วยเหลือนะครับทุกสาธารณภัยนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้ภัยต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับมากมายทั้งภัยธรรมชาตินะครับและก็ภัยที่เกิดขึ้นจากมนุษย์นะครับก็อยากจะให้เป็นแรงผลักดันนะครับในการที่จะช่วยเหลือนะครับเพื่อนมนุษย์ในยามที่ตกยากครับ